Sexy and I know it. I'm sexy and I know it.
ก่อนการออกกำลังกาย เราควรทำการอบอุ่นร่างกาย เพื่อป้องกันการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ข้อต่อ เอ็น และยังส่งผลต่อสมรรถภาพในการเล่นกีฬาด้วย การอบอุ่นร่างกายที่ดี เราจะต้องมีการเคลื่อนไหวของข้อ โดยเฉพาะข้อที่ใช้ในการออกกำลัง เช่น ข้อเท้า ข้อเข่า สะโพก หลัง ไหล่ และควรเลือกท่าที่เราใช้ยืนเพื่อจะทำให้ไม่เสียเวลาในการออกกำลังกาย
Sexy and I know it.
ท่าที่ 1 กล้ามเนื้อต้นแขนด้านหน้า ท่านี้เราจะได้ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนของต้นแขนด้านหน้า ท่านี้เป็นท่าที่ง่ายๆ และเราควรทำทั้งสองข้าง เพื่อแขนเราจะได้เท่ากัน
Sexy and I know it.
ท่าที่ 2 กล้ามเนื้อหัวไหล่ด้านบน ท่านี้เราจะใช้การต้านแรงดึงดูดของโลก โดยการยกดัมเบลขึ้นและลง ในการทำเราต้องกำหนดลมหายใจด้วยนะครับ เพื่อให้มีแรงในการยกครับ
Sexy and I know it.
ท่าที่ 3 กล้ามเนื้อหัวไหล่ ท่านี้เราจะถือลูกดัมเบลแล้วยกขึ้นทางด้านข้าง เหมือนเรากำลังจะบิน
Sexy and I know it.
ท่าที่ 4 กล้ามเนื้อหน้าอก ท่านี้เราจะต้องมีเบาะเพื่อที่เราจะนอนแล้วยกคานเหล็กขึ้นและลง ท่านี้เราควรระวังไม่ให้คานเหล็กที่จะยกมีน้ำหนักมากเกินไป เนื่องจากเมื่อหมดแรงคานที่ยกอาจทับคอได้
Sexy and I know it.
ท่าที่ 5 กล้ามเนื้อหลังด้านบน ท่านี้เราจะเอาเข่าวางบนเบาะและยกลูกดัมเบลขึ้นข้างตัวและท่านี้จะใช้อุปกรณ์เพื่อความง่ายในการออกกำลัง
Sexy and I know it.
ท่าที่ 6 กล้ามเนื้อหน้าอกและต้นแขน ท่านี้จะใช้อุปกรณ์เป็นส่วนใหญ่ จะไม่ใช้ดัมเบลยก จะทำให้หน้าอกมีความแข็งแรง และเป็นทรงที่สวยงาม ประโยชน์ของการบริหารกล้ามเนื้อ เพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ และหลังให้แข็งแรง เพื่อเสริมสร้างส่วนต่างๆของร่างกาย ให้เกิดความกระชับได้รูปทรงที่สวยงาม และทำให้กล้ามเนื้อเกิดการยืดหยุ่นได้อีกด้วย เราควรออกกำลังกายเป็นประจำและสม่ำเสมอ ขอบคุณครับ